นะครับผมนะครับ ก็สิมาเล่าให้ FC ฟังนะครับว่านะครับ ตอนที่ผมเป็นพนักงานพี่น้อง พนักงานโรงงานเนี่ยนะครับ เราก็จะคิดอีกแบบนึงนะครับ คิดแต่ว่า โอ้ย เงินเดือนน้อยแท้นะครับ รายได้ทำไมมันน้อยจังนะครับ OT นะครับ คือบ่ได้หลาย คือโรงงานอื่น สวัสดิการคือได้น้อยแท้นะครับ เราก็จะคิดอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะคิดถึงแค่สวัสดิการที่นายจ้างจะจ่ายนะครับ แล้วก็คิดไปทำงานไปวันๆนะพี่น้อง ไม่ได้คิดอะไรนะครับ คือถามว่าตอนที่เป็นพนักงานพี่น้อง มันมีความสุขบ่ บอกได้เลยครับ มันจะมีความสุข <coughs> และเป็นอิสระกว่าการที่เฮาเป็นนายจ้างหลายพี่น้อง คือการเป็นลูกจ้างนะครับ เฮาสิไปเที่ยวไสก็ได้พี่น้อง คิดจะหยุดลาพักร้อนวันไหนก็ได้นะครับ จะปวดหัววันไหนก็ได้ จะท้องเสียวันไหนก็ได้นะครับ เมาเหล้าไปเฮ็ดงานก็ได้เงินคือเก่าพี่น้อง อันนี้ข้อดีเด้นี่นะครับ แต่ตอนที่เป็นลูกจ้างนะครับ ข้อเสียในมุมมองของผมเนี่ย ผมก็มีความทุกข์ ณ ตอนนั้นก็คือไม่อยากทำงานตามคำสั่งของเจ้านายนะครับ ก็คือคนเฮานี่ก็มักอิสระกันทุกคนนะพี่น้อง ชอบอิสระทางความคิดนะครับ อยากมีเวลาไปหั้นไปนี่ เฮาก็คิดว่าจั่งซั้นล่ะ เฮาก็คิดว่าการเป็นนายจ้างน่ะนะครับ จะหยุดวันไหนก็ได้นะครับ เฮาคิดเด้นะครับ บางทีนี่เห็นเขาก่อสร้างเพิ่มโรงงานใหม่ก็บอกคิดว่า โอ้ย เงินหลายปานนี้ คือบ่มาแจกโบนัสพนักงานได้หลายแหน่นะครับ เราไม่ได้คิดหรอกครับว่าเขาเอาเงินมาจากไหนนะครับ เราก็คิดแต่ว่าเขาน่ะสิมีกำไรหลายร้อยล้านพันล้าน เฮาคิดเด้นี่นะครับ ข้อคิดของเรามันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็จะไม่ได้คิดที่ถึงว่าเฮาสิจั่งใดล่ะ เพิ่มพูนผลผลิตให้นายจ้างยังไง เฮาก็สิบ่ค่อยได้คิด ก็จะคิดอยู่แต่ว่าเมื่อไหร่จะถึงสิ้นเดือนวะ เมื่อไหร่จะถึงกลางเดือนวะ <coughs> เมื่อไหร่จะได้เงินวะ อยู่แค่นี้นะครับ แต่พี่น้อง กับการที่เรามาเป็นนายจ้างเองแม่นบ่ กับการที่เรามาเป็นเจ้าของธุรกิจเองเนี่ย มันนี่ไม่ได้เหมือนที่เราคิดตอนที่เราเป็นลูกจ้างเด้นะครับ การที่เรามาเป็นนายจ้างตัวเองนะครับ มาเป็นหัวหน้า มาเป็นเจ้าของกิจการเองนะครับ ไอ้สิ่งที่เราเคยฝันพี่น้อง สิ่งที่เราเคยฝัน เคยคิดว่าเราจะหยุดวันไหนก็ได้ จะไปเที่ยวไหนก็ได้นะครับ เราคิดฝันว่านายจ้างสิสบายเหมือนเราคิดนะ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ การที่เป็นนายจ้างพี่น้อง มันมีความทุกข์หลายพี่น้อง คืออย่างแรกเลยพี่น้อง คิดเลยว่า การผลิตเฮานี่นะครับ มันจะคุ้มต่อค่าใช้จ่ายบ่ต่อละมื้อแต่มื้อนี่ครับ อย่างผมเนี่ยรายจ่ายวันละ 2,000 เนี่ยนะครับ ลูกน้อง 4 คนตอนนี้ก็ <coughs> ตีกลมๆพี่น้อง วันละเกือบ 2,000 นะ รวมค่าน้ำมูกน้ำมันอีหยังต่างๆแล้วนะครับ แล้วเฮาก็ต้องมาคิดอีกแหละพี่น้องว่า ลูกน้องน่ะสิเฮ็ดงานได้หลายส่ำใด บางเที่ยนี่ไปเคี่ยวเขาหลายจั่งซี้ เขาก็เมื่อยแม่นบ่ บางทีก็เห็นใจเขาอยู่นะครับ บางทีก็ต้องไปทำช่วยเขาอยู่ดีนะพี่น้อง ไม่ได้สบายอย่างที่คิดเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่น้อง เวลาไม่สบายนี่ เราจะคิด ลาพักผ่อน เหมือนกับตอนที่เราเป็นพนักงานโรงงานพนักงานบริษัทนี่ไม่ได้เลยนะครับ เราก็ต้องทำอะพี่น้อง เอาจนแบบว่า จนติดเตียงนะครับ จนติดเตียงเลยนะครับ จนมันไปไม่ไหวนะครับ เราถึงจะได้พักนะครับ นี่แหละการเป็นนายจ้างตัวเองนี่มันบ่สำบายพี่น้อง แล้วก็ คิดสิว่ามีกำไรหลายบ่นะครับ ไม่เลยพี่น้อง กำไรนี่แค่บางทีนี่ ต่อเดือนนี่แค่มาจ่ายค่างวดรถกับค่าลูกน้องนี่ก็สิตายอยู่แล้วณตอนนี้พี่น้อง คือเงินเดือนนี่ ถ้าตีเป็นเงินเดือนนะพี่น้อง ถ้าเป็นเงินเดือนได้ <coughs> ลูกน้องนี่ได้หลายกว่าเถ้าแก่อีก นะครับ ตอนนี้นะครับ คือกำไรมันนิดเดียวพี่น้อง คือพอได้อยู่ได้กินพอได้ซื้อ เหล้าพอได้แก้ไปมื้อๆนะครับเนี่ยชีวิตนายจ้างอย่างผมนะแต่เขาก็บ่ฮู้ว่า คนอื่นที่เป็นนายจ้างนี่สิเป็นคือผมบ่ คือผมเล่าไปนี่ก็เป็นมุมมองของผมนั่นแหละนะครับ ว่าผมเจออย่างนี้มานะครับ คือ มันไม่ได้สบายอย่างที่คิดนะครับ ต้องวิ่งส่งของงอกๆล่ะครับกับลูกน้องคือเก่านะครับ ต้องจัดของเรียงของเอง คือบางทีนี่เข้าใจพี่น้องว่า การเป็นนายจ้างนี่ อาจจะมองว่า เฮาต้องสำบาย เฮาจ้างเขาแล้ว แต่เมื่อถ้าเขาเฮ็ดงานบ่ได้หรือว่ามีปัญหาเฮาเป็นนายจ้างเหมือนเป็นหัวหน้าเก่าเฮาก็ต้องเข้าไปแก้ปัญหาคือเก่า เพราะว่ามันเป็น งานของเฮานะครับ คือลูกจ้างน่ะเขาก็มาอยู่แค่ชั่วครั้งชั่วคราวก็ได้นะครับ <coughs> มันหายาก <coughs> มันหายากพี่น้องที่ว่า หายากคือว่าลูกจ้างที่แบบ จะรักงานนะครับ แล้วก็สิทุ่มเทให้เฮาอีหลีนี่ หายากมากๆนะครับ ไม่ใช่ว่ามันไม่มีแล้วสิบ่แล้วก็บ่แม่นว่าเพิ่นบ่ดีเด้พี่น้อง แต่ว่า ผมพูดในมุมมองที่ความเป็นจริงนะครับ ว่ามันเป็นอย่างงี้จริง ๆ นะครับ ลูกจ้างที่จะมาทุ่มเทให้กับงานจริงๆนี่มันหายากนะครับ แต่ที่ผมมีอยู่ตอนนี้ผมถือว่า ลูกจ้างผมทุกคนก็โอเคนะครับ โอเคดีมากๆเลยนะครับ คือผมจะบอกเลยว่า สวรรค์ประทานมาให้เลยลูกน้องผมนะครับ แต่เมื่อมีปัญหาเราก็ต้องช่วยเพิ่นคือเก่าพี่น้อง ไม่ได้นั่งสบายหรอกครับ ไอ้ที่คิดว่าจะพาครอบครัวไปเที่ยวนะครับ ที่นั่ง อยู่บนเก้าอี้นับแต่เงินนะครับ สมัยนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ การเป็นนายจ้างนี่นะครับ มันต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ <coughs> เห็นลูกน้องยกของหนักเนี่ยครับผมก็ต้องเข้าไปช่วยอยู่ดีแหละนะครับ เนาะนะครับ นี่แหละผมเลยมาเล่าว่า การเป็นนายจ้างเนี่ยกับลูกจ้างนี่นะครับ มุมมองเนี่ยนะครับ ตอนที่เราเป็นลูกจ้างเนี่ยมันก็จะคิดอีกแบบหนึ่งพี่น้อง แล้วทีนี้การเรามาเป็นนายจ้างเราจะคิดอีกแบบหนึ่งอีกนะครับ ไอ้ผมจะคิดว่านะครับ การเป็นนายจ้างนี่สิสำบายนะครับ ตอนนี้ที่ผมเป็นอยู่เนี่ย ผมลำบากกว่าลูกน้องอีกประมาณ 3-4 เท่าพี่น้อง คือผมต้องเป็นเบิดเลยนะครับ <coughs> ว่า <coughs> ผมต้องเป็นหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นCEO ผมแล้วนะครับ เป็นทุกอย่างพี่น้อง เป็นผู้จัดการ เป็นเด็กส่งของนะครับ เป็นเด็กส่งของ เป็นเด็กแพ็คของ เป็นเด็กยกของ เป็นเด็กเลี้ยงของ ที่ผมต้องเป็นให้ได้ทุกอย่างนะพี่น้อง คือจะว่ายังไงล่ะพี่น้อง มันหน้าที่นี่ของเรานี่คือ ครบทุกรสชาตินะครับ ลูกน้องกับแค่เพิ่นกับมากับผ่านไปมันบ่คือเขากลับบ้านก็เป็นอิสระนะครับ แต่ไอเราเนี่ยอยู่กับงานนี่เขาก็ต้องตื่นแต่ตี 4นะครับ ตื่นตี 4ลุกขึ้นมาทุกวันนะพี่น้องมาเช็คดูของนะครับ <coughs> อันไหนขาดอันไหนเหลือ อันไหนที่เราต้องเย็บต้องซีล อันไหนของที่จะขึ้นก่อนขึ้นหลังนะครับ เพราะพี่น้องการใส่ใจรายละเอียดของงานเนี่ยระหว่างลูกจ้างกับนายจ้างเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ให้คิดนะครับว่า ลูกจ้างเนี่ยเพิ่นก็เฮ็ดดีอยู่แต่ว่ามันจะไม่ลึกเท่าเราพี่น้อง มันสิบ่มีความละเอียดเท่าเฮาอันนี้บ่ได้ว่าเจ้าของเก่งเด้คือความใส่ใจเจ้าของระหว่างเจ้าของกิจการกับคนมารับจ้างนี่มันจะต่างกันนะครับ อันนี้ฝากไว้นะครับ FC นะครับหรือว่าคนที่จะเข้ามาดูนะครับ ที่จะ ลาออกจากงานนะครับ คิดว่านะครับการมาเป็นนายจ้างนี่มันจะสบายนะครับ <coughs> ลองฟังคลิปผมดูนะครับว่า แล้วก็ลองไปเป็นดูนะครับ ว่ามันสิคือผมบอกบ่นะครับ แต่ผมเล่านี่ก็คือมาจากไอ้ชีวิตของผมนะครับ แต่ทุกคนอาจจะไม่มีชีวิตเหมือนผมก็ได้นะครับ อาจจะสบายกว่าผมก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็มาเล่าในมุมมองที่ผมผ่านมาให้ FC ฟังซื่อๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็สิขอ จบคลิปไปเท่านี้นะครับ ก็ฝากนะครับ FC ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ และ Subscribe ติดตามให้กับช่องไอ้หนุ่มนอนนาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ก็มาพบมาเจอกับผมยามเช้าคือเก่าพี่น้องนะครับวันนี้ก็ นะครับกสิมาเว้าไปเรื่อยๆนะครับ ตามสไตล์ช่องของผมนะครับ มื้อนี้พี่น้องนะครับ ผมก็ได้มากวดใบซ้ำสากิจวัตรประจำวันของผมเลยก็คือ หาวัสดุนะครับ ไปทำดินปลูกเพื่อจำหน่ายนะครับ เป็นอาชีพของผมนะครับ เป็นอาชีพที่เลี้ยงครอบครัวนี่แหละนะพี่น้องเป็นอาชีพที่แบบว่าก็ สามารถอยู่ได้นะครับ ก็ สามารถผ่อนรถได้ละไปพี่น้องนะครับ ก็กว่าจะมาถึง การสร้างฐานลูกค้านี่ก็ใช้เวลาที่โดนพอสมควรพี่น้อง แล้วก็ในการเฮ็ดธุรกิจนะครับ มันก็มีแนวยากนะครับ หลายอย่างนะครับ มื้อนี้ก็สิมาเว้าสู่พี่น้องฟังคือเก่าล่ะครับ ในมุมมองที่ว่าตอนที่เราเป็นพนักงาน เฮาก็สิคิดอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ แต่นะครับ เมื่อเฮามาเป็นนายจ้างนะครับ เฮาก็สิคิดรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็สิมาเว้าให้ FC ฟังนะครับว่า ระหว่างเป็นนายจ้างกับลูกจ้างนี่มันแตกต่างกันจั่งใดนะครับ สิมาเว้าความทุกข์ความลำบากให้ฟังนะครับ นี่แหละครับ FC ครับ นี่ก็คือเป็นใบนะครับ ก้ามปูนะครับ แล้วก็มีใบหูกวางแน่นะครับ เนื่องจากว่านะครับ มันอยู่ใกล้กันเนาะพี่น้องนะครับ มันกวาดไปนะครับ แล้วก็ไป ถ้าเราขยันเราก็ไปแยกออกได้นะครับ ว่าใบน้อยใบใหญ่นะครับ แต่นะครับ ใบไม้ทุกอย่างนะพี่น้อง มันก็มีคุณประโยชน์ทุกใบนะครับ ไม่ใช่เฉพาะแค่ใบก้ามปูนะครับ อันนี้อยู่ทั้งรถพี่น้องที่ผมนะครับหอบขึ้นแล้วนะครับ นี่แหละพี่น้อง ทุกเช้านะครับ ผมก็จะขับกระบะคันนี้แหละนะครับ ไปหากวาดนะครับ ใบไม้นะครับ ถ้า FC นะครับที่อยู่ร้อยเอ็ดก็เห็นนะครับ ก็ทักทายได้นะพี่น้อง มันก็จะไม่เหมือนใครเท่าไหร่ดอกรถคันนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าพี่น้องว่าความทุกข์ความลำบากของนะครับนายจ้างนะครับ กับลูกจ้างมันเป็นจั่งใด มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันจั่งใดนะครับ เพื่อนะครับ FC ที่อยากรู้จักนะครับ